โอเค วันนี้อยู่เกมหน้าเกมของ Lucky Neko นะครับ หรือว่าเจ้าแมวนำโชคนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเค รับชมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเพิ่งสองไม่เคยแนะนำให้ใครเล่นหรือทำตามเลยนะครับ ใครเล่นเสียก็อย่ามาโทษพี่สองนะไม่เอานะครับผม โอเค ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเพื่อน วันนี้มาทุนน้อยๆนะผม สี่สิบเก้า บาทนะนะทุนน้อยนี่ต่ำใจนะผมมาดูดีว่าพี่สองจะเล่นทุนน้อยได้ไกลแค่ไหนนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยไป เริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้มา สี่สิบเก้า บาท ขออนุญาตปั้นออโต้ไปก่อนเลย สามสิบ รอบผมไป สามสิบ รอบเกม Lucky Neko วันนี้ทุนน้อยนะ ทุนน้อยนะครับผม ก็ค่อยๆปั้นไปแล้วกันนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะ โอเค มาไอเนโกะนำโชคมา มา ไป กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อนนะไปครับผมดอกแรกก็ยังได้อยู่ ขออนุญาตดื่มน้ำอมฤตหน่อยแล้วกันนะ เอาเรื่องอยู่ โอเค ไปลุยกันต่อครับผม เกมเนโกะเนี่ยเพื่อนนะบอกตรงนะครับ เป็นเกมที่พี่สองเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ แต่มาช่วงหลังเนี่ยมันมีการที่ว่าเนโกะเนี่ยกลับมาพีคอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้เนี่ยพี่สองบอกตรงว่าพี่สองโฟกัสอยู่ที่เกมใหม่นะครับของค่าย พี จี นะคือเกม Rabbit Fortune นะครับผมก็เล่นอยู่ทุกวันแหละ แต่ก็ลงบ้างไม่ลงบ้างนะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนถ้าลงทุกวันเดี๋ยวเพื่อนเบื่อนะครับ เพราะว่าช่วงหลังช่วงเนี่ยพี่สองคิดว่าการที่เราจะเก็บเงินจากทางด้านของสล็อต พี จี ได้เนี่ยคือต้องเล่นเกมใหม่นะส่วนใหญ่นะครับผม เพื่อนๆไหมเข้าใจไหมเกมใหม่ๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันปล่อยอัลกอริทึมเนี่ยออกมาให้เราได้ดีกว่าเกมเก่านะ แต่นี้นั้นก็อยู่ที่ความเชื่อของเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าเกมไหนดีก็ลุยแล้วผมแต่พี่เฮียเนี่ยเชื่อหน้าของเกมใหม่กับเกมที่มีเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็นแนวของเกมเปอร์เซ็นต์ซะมากกว่านะครับ สวยมาเนโกะนำโชคไปดี ไอแมวเออสวยสวยงามครับ ไปกันต่อโอ้ไม่ไหลนะ ไม่เป็นไรครับผมไหลไม่ไหลไม่ว่าลุยกันต่อไป เนโกะมา แม่ช็อตนี้น่าจะมานะ สวยครับไปต่อยังไหลเรื่อยๆนะตอนนี้เพื่อนทุนทุนเรามาที่สี่สิบเก้าบาทก็กำไรอยู่เหมือนกันนะครับไปกันเรื่อยๆ ถ้าวันนี้มีโอกาสนะจะได้ bet สี่ร้อยก็จะ bet นะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ bet ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนนะ ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ได้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวยงามครับแตกเรื่อยๆอยู่ก็แตกเรื่อยๆอยู่นะไม่เยอะมากก็แตกเรื่อยๆครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ที่มันจะแตกให้สอง ไม่ขออยู่เกี่ยวกับใครสักคน เออมาดิ อุ้ยสวยช็อตนี้มาดีครับเพื่อนๆโอเคสวยงาม สวยไปเออ scatter หล่นมาสองว่ะขออีกได้ไหมไม่มาเพื่อนไปต่อ โอเคมาตอนนี้กำไรอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทแล้วนะครับปั่นต่อไป ไป bet ห้าบาทไปขึ้น bet หน่อย คือมันแตกเหมือนแบบมันคือเหมือนแตกเหมือนคืนทุนเหมือนเพื่อนไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องยัด bet หนักนิดนึงเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวพี่สองยัด bet หนักหน่อย สวยครับ โอเค ไป สังเกตเหลี่ยมซ้ายนะเพื่อนนะเหลี่ยมซ้ายนะครับผมตรงกลางก็ได้นะครับผมดูจังหวะให้ดีนะ เอ้ยอย่านิ่งโอเคสวยไป ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมขอทีเดียวกูกลับส่งมึงกลับเชียงรายเลยเออมาเออสวยครับผมเปลี่ยนวายมาช็อตนี้ไหล combo ไปเออยาวๆมา โอเคไปต่ออย่างได้อยู่พัดมาพัดมาพัดช่องสามโอ้ยไม่มาว่ะ แต่กำไรอยู่นะแต่กำไรอยู่นะครับไปกันต่อที่ bet สามสิบไปเลย ขอโดด bet หน่อย คือพอโดด bet แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อน เอฟ ซี โอเคสวยครับต่องนี้มาแรงอยู่ สวยครับรอนก้อนโตไปยังไม่เข้า free game เลยนะ ต้องมาหา free game นะครับขออนุญาตขึ้นไป bet สามหนึ่ง ขอกำไรไม่เยอะนะห้าพันก็สวยแล้วนะครับ ไปดิไปดิไปดิ อือหือไปผม ไป ไป bet ห้าไปล้างแค้นหน่อย ล้างแค้น bet ห้าหน่อยกำไรสักห้าพันพอแล้ววันนี้ ถ้าได้นะโอเคสวยงามครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไหลหวานเจี๊ยบเลยเมื่อ เดี๋ยวขออนุญาตแก้แค้นดอกเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้ bet สามสิบไม่เข้าใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตอีกรอบหนึ่งสามสิบเฮ้ย ไอ้เหี้ยเหมือนล็อก ตกใจเมื่อนะ ปั่นอยู่ดีๆนะครับมาเฉย ต้องดูดิว่าจะจ่ายหรือเปล่านะครับผมมารู้อีกทีหนึ่ง ถ้าเนโกะจ่ายวันนี้นะบอกเลยนะผมว่า กูเล่นเนโกะทั้งวันวันนี้ เดี๋ยวถ้าเนโกะไม่จ่ายเดี๋ยวไปสาวถ้ำกันต่อนะครับ สวยครับ แปดร้อยสิบบาทนะผมไปกันต่อเลยเพื่อน เนี่ยอย่านิ่งดิ จ่ายหน่อยเถอะเออ มาเบ็ดสามสิบบาทโอ้โห คือเบ็ดสามสิบจ่ายกูหน่อยเถอะ ตอนนี้กำไรแล้วนะเพื่อนนะเออมาผม ขอกำไรสักห้าพันเถอะ พ่อเมืองเอ๋ย พ่อเมืองเอ๋ย พัดมาพัดมาให้กูช่องสองเปลี่ยนพัดมาโอ้ยเฮียพัดมา ได้ต่อหน่อย โอเคกำไรมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับยังไม่พอขอ ห้าพัน สวยเข้าฟรีเกมไป อีกอีกดอกนึงเข้ามาเข้ามา มันจะฟุกก็ฟุกเลยวะมาดิครับ ก็มาเด็กครับพี่เกม เรียบร้อยผมเข้าฟรีเกมครับซ้ำไปเลยครับเพื่อนๆโอ้โหดอกนี้ที่โดนใจดอกเดียวที่โดนใจเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมมาลุ้นกันว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะครับ ไป โคตรเดือดเลยเพื่อนบอกเลยครับผมวันนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย ทุนสี่สิบเก้าบาทนะขอกำไรแค่ ห้าพัน นะครับผม ถ้าได้ก็โคตรดีนะ สวยครับ มาดิ ไปครับ โอ้โห เย็ดแค่ แตกอุ้ยเออสวยครับช็อตนี้มาไป โอเค โอเค โอเคเลยแบบนี้เออ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาทไม่ถึง ห้าพัน ไหนเลิกเลย พอเลยวันนี้ ดอกนี้ขออีกขออีกสักห้าร้อยได้ไหม ไม่จ่าย โอเคไม่เป็นไรเพื่อนนะกำไรครับผม สี่พันแปดร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาทพอเลยนะครับผมอย่าโลภ อุ้ยกำไรร้อยเท่าเลยนะตอนเอาทุนมันสี่สิบเก้าบาทใช่ไหมได้ร้อยเท่าเลยนะครับโอเคเพื่อนๆที่ไหนชื่นชอบคลิปนี้ดูและสนุกดูและเพลินนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่สองคนคนเดิมมีคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับ